ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเท่านี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งคราวนี้นะผมที่ผมพามาตามหากันนะคือ Backpack Emperor Lucky นะครับผมหรือว่าออร่าแมลงเต่าทองอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด สองหมื่น ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยออกไปยังไม่ถึงร้อยชิ้นเลยนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map Find the Animal นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ อ่ะหลังจากที่เมื่อมาในเกมนะผมใครที่จะทำเกมนี้นั้นเพื่อนผมแนะนำให้เพื่อนไปทำในห้อง V นั่นเองนะผมอ่ะเสร็จแล้วนะผมใครที่เข้ามาแล้วผมเสร็จแล้วนะใครที่เข้ามายังไม่เก็บกระเป๋าเนี่ยยังไงเพื่อนๆไปเก็บกระเป๋าตรงนี้ก่อนนั้นเพื่อน แล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาดู quest ตรงนี้นะครับผมอืมตรงนี้เลย โดย quest ของเราวันนี้นะผมเราต้องทำการตามหาเต่าทองนั้นเพื่อนซึ่งเต่าทองตัวนี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยต้องวิ่งตามทางไปนั่นเองนั้นเพื่อนเขาจะมีลูกศรบอกอยู่ตามทางนั้นเพื่อนอันนี้นะเพื่อนๆสามารถวิ่งตามทางไปได้นะผมเจอแมลงเต่าทองเนี่ยเพื่อนสามารถกดเคมได้เลยอ่ะหรือเพื่อนๆคนไหนที่ไปไม่ถูกอันนี้เพื่อนสามารถดูคลิปได้เลยนะผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกรอภาพไปไว้แล้วเดี๋ยวตัดมาเจอกันอีกทีนะผมตอนที่ผมอยู่บนยอดเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมนี่นะเพื่อนตัวแรกนะผมกดรับไปได้เลยครับผมปึ๊บโอเคแค่นี้เลยครับผมสำหรับการรับของ ยู จี ซี นั้นเพื่อนก็กดรับกันไปได้เลยครับผมศูนย์บาทนั้นเพื่อนอ่ะก็เป็นของฟรีง่ายๆเลยผมโคตรง่ายเลยนั้นเพื่อนไม่ได้ง่ายธรรมดานะผมมาเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่อะไหรแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั้นเพื่อนนี่เลยใส่มาหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมออร่าเต่าทองนั้นเพื่อนทำห้านาทีได้ของเลยนะผมอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงว่าผมเลขที่ออกคือโอเคครับผมสองสองห้านั้นเพื่อนก็เป็นของฟรีง่ายอีกหนึ่งชิ้นนะผมก็ใครที่ดูคลิปนี้จบยังไงก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมเอาละผมสำหรับนี้ผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ